กฎ 3 ข้อที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้จาก Warren Buffett มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 นะครับ อย่าพยายามสูญเสียเงินต้นนะครับ พยายามลงทุนด้วย mindset ของนักลงทุน คือคำนวณให้ดีแล้วก็ทำการบ้านให้เยอะนะครับ อย่าลงทุนแบบนักรบหรือนักเลง จะได้จะเสียเท่าไหร่เท่ากันนะครับ ลงทุนแบบบ้าบิ่นนั่นเอง ข้อ 2 นะครับ ก็คือดูปัจจัยพื้นฐานทางธุรกิจ อย่างที่เราทราบกันดีก็คือ Warren Buffett เนี่ยเขาเป็นสาย Fundamental เขาจะดูเรื่องพื้นฐานเป็นหลัก พื้นฐานของธุรกิจมีอะไรบ้างก็คือ ที่ผ่านมาธุรกิจนั้นทำอะไรมาก่อน มีความสอดคล้องกับสิ่งที่เขากำลังจะทำไปสู่อนาคตไหม ธุรกิจมีอนาคตยืนยาวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ผลกำไรเป็นยังไงนะครับ วิสัยทัศน์ผู้บริหาร หรือแม้แต่ดูเรื่องของเขาเรียกว่าบัญชีทางการเงินนะครับ เราต้องดูเขาเรียกว่างบดุลให้เป็นด้วย ข้อ 3 พอมั่นใจในศักยภาพของหุ้นตัวนั้นแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าซื้อในช่วงเวลาที่มันถูกหรือราคาสมเหตุสมผลนั่นเอง มันก็จะมีช่วงเหมือนกับเป็นช่วงลดราคานะครับ ถ้าเป็น Lazada ก็เป็นช่วง 11 11 ช่วงแบบนี้มันจะเป็นไซเคิลนะครับมันจะวนมาเป็นรอบๆหุ้นที่ดีบางทีไม่ได้ราคาสูงตลอด เราต้องเข้ามาในช่วงที่ PE มันสมเหตุสมผล PE เนี่ยดูเป็นเท่านะครับ วิธีการคำนวณ PE นะครับ ก็ดูจากราคานะครับ หารด้วย earning per share